สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กับผมเจษกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวสำหรับคนที่ติดตามข่าวเวเนซุเอลาเนี่ยน่าจะสนใจกันอย่างมากเพราะหลายคนก็สงสัยนะครับผมว่าทำไมปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกาในการจับกุมตัวมาดูโรมันถึงดูไร้ที่ติไม่มีจุดผิดพลาดไม่มีเจ้าหน้าที่ของสหรัฐได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตสักรายนั่นเนี่ยทำให้หลายคนนะครับผมได้ข้อสรุปและชี้ไปในทางเดียวกันเลยว่ายังไงเนี่ยสหรัฐหรือ ซี ไอ เอ ต้องมีสายหรือคนในฝังตัวอยู่ภายในกองทัพเวเนซุเอลาและต้องเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงแน่นอนใช่แล้วครับทุกคนวันนี้ช่องของเราจะมาเปิดเผยหน้าตาประวัติที่มาของคนในนี่เลยนะครับผมคือหน้าตาของเขาซึ่งต้องบอกเลยนะว่าประวัติไม่ธรรมดาเขาคนนี้เนี่ยเคยได้ชื่อว่าเป็นเกราะมนุษย์ของมาดูโรเพราะเปรียบเสมือนเป็นมือขวานะครับผมบอดี้การ์ดที่ใกล้ชิดที่สุดยศถึงพลตรีตำแหน่งเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะเป็นถึงผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ประธานาธิบดีนั่นคือพลตรีฮาเวียทาบาตาซึ่งล่าสุดนี้เองเนี่ยเขาก็ได้ถูกจับไปและถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ทรยศชาติวันนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าทำไมขุนพลคนสนิทถึงหันหลังให้กับผู้นำของเวเนและการจับกุมครั้งนี้เนี่ยจะเปลี่ยนโฉมหน้าเวเนซุเอลาไปอย่างไรวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันนะครับก่อนอื่นเราต้องทำความรู้จักกันก่อนว่านายพลทาบาต้าเนี่ยเป็นใครชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยนะครับผมคือพลตรีคาเวียโฮเซมาคาโนทาบาต้าตัวเขาเองเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นนายทหารคนสนิทที่มีความสนิทที่เชื้อกับมาดูโรมาอย่างยาวนานมากแล้วนะครับผมหลายสิบปีซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแค่นายทหารนะครับผมเสทั่วๆไปแต่เขาคือผู้บัญชาการหน่วยอารักขาประธานาธิบดีหรือ Presidential Honor Guard เท่านั้นยังไม่พอเขายังควบนะครับผมตำแหน่งที่สำคัญมากที่สุดอีกตำแหน่งหนึ่งสำหรับกองทัพบกเวเนซุเอลานั่นก็คือตำแหน่งของผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองทหารบกหรือที่เรียกว่า ดี จี ซี ไอ เอ็ม อีกตำแหน่งหนึ่งด้วยพูดง่ายๆก็คือนะครับผมเขาคนนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยของมาดูโรแล้วเนี่ยเขายังเป็นคนที่รู้การเคลื่อนไหวของมาดูโรทุกซอกทุกมุมรู้ว่านอนที่ไหนกินอะไรและมีแผนการป้องกันอย่างไรหรือจะว่าง่ายๆเนี่ยก็คือคนที่มาดูโรไว้ใจมากที่สุดในกองทัพเลยก็ว่าได้เขาก้าวขึ้นมาสู่อำนาจนะครับผมเต็มตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ แทนผู้บัญชาการคนเก่าซึ่งภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยนะครับผมที่เป็นที่โดดเด่นในกองทัพเลยเนี่ยก็คือเป็นนายพลสายแข็งที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจของมาดูโรเอาไว้แต่ทว่านั่นเนี่ยคงจะกลายเป็นแค่ภาพที่ทุกคนเห็นภายนอกเท่านั้นจนกระทั่งในเหตุการณ์ล่าสุดที่จะเรียกว่าเป็นจุดแตกหักหรือจุดทรยศของนายทหารคนนี้เลยก็ว่าได้ชนวนเหตุสำคัญเนี่ยก็เกิดขึ้นนะครับผมในปฏิบัติการ Absolute Resolve ของสหรัฐในการที่กองทัพสหรัฐเนี่ยนะครับผมส่งกองกำลังพิเศษเข้ามาจับกุมตัวมาดูโร ที่เรียกได้ว่าถึงตัวมาดูโรได้อย่างง่ายดายจนผิดปกติ ชนิดที่เรียกได้ว่านะครับผมมีเจ้าหน้าที่ของหน่วย Honor Guard หรือหน่วยพิทักษ์ประธานาธิบดีเนี่ยเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ไปถึง ยี่สิบสาม คน โดยที่ ห้า คนนั้นเนี่ยตำแหน่งไม่ธรรมดาเลย เป็นถึงตำแหน่งนายพลด้วย ในขณะที่เจ้าหน้าที่นะครับผมหรือหน่วยรบพิเศษของสหรัฐเนี่ยไม่มีผู้สูญเสียสักรายและสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเด็ดขาดรวดเร็ว และสำเร็จไปได้ด้วยดีคำถามที่ตามมาแน่นอนเลยก็คือ แล้วระบบป้องกันที่แน่นหนาขนาดนั้นเนี่ยพังลงได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สามร้อย ที่มีข่าวลือว่าถูกปิดนะครับผมก่อนที่ปฏิบัติการจะเริ่มขึ้นไม่นาน สอง Position และการจัดกำลังของกองกำลังองครักษ์จะบอกว่าประมาทเลินเล่อก็เกินไปเพราะสูญเสียต้องมากมายหลายสิบชีวิตแต่ฝั่งของอเมริกาเนี่ยไม่เสียเลย ต่อให้เป็น Delta Force ก็เถอะยังไงก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน และ สาม ก็คือหน่วย Delta Force เนี่ยไม่ได้เสียเวลาในการค้นหาเลยนะครับผมสามารถเดินดุ่มๆ ไปยังห้องนอนของมาดูโรแล้วก็ลากเขาออกมาจากเตียงได้ อันนี้เนี่ยคงเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยมาตั้งแต่วันที่เกิดปฏิบัติการแล้วคำถามนี้เนี่ยนะครับผมก็ถูกยืนยันทางอ้อมโดยรัฐบาลรักษาการที่นำโดยรองประธานาธิบดีเดลซี่โรดริเกสผู้ที่ก้าวมารับตำแหน่งผู้นำประเทศชั่วคราวของเวเนซุเอลาในตอนนี้คำสั่งแรกของเธอเนี่ยนะครับผมคือการสั่งปลดผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์ประธานาธิบดี นั่นก็คือพลตรีทาบาต้าเนี่ยแหละ ด้วยเหตุผลประมาทและบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่อย่างร้ายแรง และเท่านั้นยังไม่พอเขายังถูกสั่งจับกุมในข้อหาของการเป็นกบฏหรือทรยศชาติด้วยนะครับ คือความจริงเนี่ยเขาจะช่วยเหลือสหรัฐหรืออาจจะไม่ได้ช่วยเหลือก็ได้ เราไม่มีทางรู้ได้เลย แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือเขาถูกจับจริงๆนะครับผมถ้าเกิดเขาแค่ประมาทเลินเล่ออย่างเดียวเนี่ยสิ่งที่เขาโดนเนี่ยนะครับผมก็น่าจะเป็นการถูกไล่ออกถูกปลดอะไรอย่างเงี้ยมันธรรมดา แต่การที่ถูกจับและถูกจับในข้อหาร้ายแรงถึงขั้นประหารชีวิตอย่างข้อหาของการเป็นกบฏเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีการสืบสวนสอบสวนและมีหลักฐานว่าเขาเนี่ยกระทำผิดจริงๆ ซึ่งนะครับผมจากแหล่งข่าวเนี่ยก็บอกมาว่าพลตรีทาบาต้าเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลรหัสลับและพิกัดที่ตั้งให้กับฝ่ายอเมริกาจริงๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นแถลงการจากรัฐบาลของรักษาการประธานาธิบดีเวเนนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ก็เป็นเหตุผลที่มากเกินพอในช่วงจังหวะและ timing แบบนี้เนี่ยคงจะดิ้นไม่หลุดก็ถูกจับไปตามระเบียบ ซึ่งคำถามที่น่าสนใจเนี่ยคือมันมีความเป็นไปได้อะไรบ้างนะครับผมที่ทำให้นายทหารระดับสูงขนาดนี้ถึงยอมเสี่ยง เพราะเขาเนี่ยก็ไม่ได้ออกจากพื้นที่ไป หลังจากที่มาดูโรถูกกุมตัวไปแล้ว มีการวิเคราะห์มาหลากหลายผลมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความเป็นไปได้ในเรื่องของแรงกดดันจากการคว่ำบาตรทาบาต้าเองเนี่ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่ถูกทั้งแคนาดาและสหรัฐคว่ำบาตรในข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชน เขาอาจจะมองว่าเรือลำนี้ของมาดูโรเนี่ยกำลังจะจมและอเมริกาเนี่ยเอาจริงแน่ๆ การเปลี่ยนฝั่งเนี่ยอาจจะเป็นทางรอดเดียวและหนำซ้ำเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยได้ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมนะครับผมในรัฐบาลถัดไปจากการหนุนหลังลับๆโดยสหรัฐก็ make sense มากๆเลยนะครับผมที่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยยังอยู่ในเวเนซุเอลาไม่ได้หนีออกไป สอง มีความเป็นไปได้นะครับผมที่เกิดความร้าวฉานกันขึ้นภายใน มีข่าวลือว่าคนใกล้ชิดมาดูโรเนี่ยเริ่มแตกคอกันเอง หลังจากที่สหรัฐเนี่ยนะครับผมคว่ำบาตรทั้งเรื่องของน้ำมันที่เป็นรายได้หลักของระบอบมาดูโรและรวมไปถึงเรือขนส่งยาเสพติดที่สหรัฐเนี่ยสอยไปหลายสิบลำ การแข่งแย่งอำนาจระหว่างกลุ่มสายทหารและกลุ่มการเมืองเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นและสามเนี่ยนะครับผมง่ายๆเลยคือเรื่องเงินครับเป็นปกติมากๆเลยนะครับผมที่ ซี ไอ เอ เนี่ยจะซื้อตัวนะครับผมคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลที่เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งนะครับผมหรือศัตรูกับสหรัฐนายพลคนนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นข้อยกเว้นด้วยตำแหน่งที่สูงและใกล้ชิดกับมาดูโรขนาดนั้นเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยมันอาจจะมากมายมหาศาลจนปฏิเสธไม่ได้ก็เป็นไปได้ครับแต่กลับกันหนังอาจจะคนละม้วนเลยก็ได้นายพลทาบาต้าเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นแค่แพะรับบาปหรือการจับกุมของเขาเนี่ยนะครับผมมันมีนัยยะที่ลึกกว่านั้นก็มีการวิเคราะห์มาเหมือนกันว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ทรยศมาดูโรอะไรเลยแต่อาจจะถูกมองว่าจะกลายเป็นก้างขวางคอคนสำคัญนะครับผมสำหรับรัฐบาลใหม่อาจจะมีคำสั่งให้โยนความผิดทั้งหมดกับนายพลคนนี้ที่อาจจะยังจงรักภักดีต่อมาดูโรอยู่ถูกเขี่ยให้พ้นทางไปก็เป็นไปได้ข้อเท็จจริงเรื่องเหตุผลของการจับกุมเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้จริงๆแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเราพูดกันถึงเรื่องราวของอนาคตของเวเนซุเอลาว่ามันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศนี้ไปยังไงเนี่ยบอกเลยนะครับผมว่าการจับกลุ่มนายพลทาบาต้าเนี่ยส่งผลอย่างมากเพราะการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการเปลี่ยนตัวขุนพลนะครับผมหรือผู้บัญชาการของกองกำลังหนึ่งแต่มันคือสัญญาณของโดมิโนตัวแรกที่กำลังล้มซึ่งเป็นวิธีถนัดมากของ ซี ไอ เอ ที่ทำมาหลายสิบปีโดยเฉพาะในภูมิภาคอเมริกาใต้ล้มรัฐบาลกันง่ายๆเลยจากความหวาดระแวงภายในตอนนี้กองทัพเวเนเนี่ยนะครับมันกำลังเกิดความระแวงกันเองอย่างหนักหนึ่งเลยคือใครบ้างที่ถูกอเมริกาซื้อตัวไปสองคือใครจะเป็นรายต่อไปเพราะอเมริกาเนี่ยได้แสดงศักยภาพให้เห็นแล้วนะครับผมว่าการจะชิงตัวผู้นำที่เป็นผู้นำสูงสุดเนี่ยนะครับผมมันง่ายแค่ดีดนิ้วซึ่งขนาดนะครับผมผู้ที่กุมความลับทั้งหมดยังเปลี่ยนไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามได้หรือต่อให้ไม่ได้เปลี่ยนจริงกับถูกจับไปแล้วอันนี้เนี่ยนะครับผมยิ่งแย่ใหญ่เลยมันแสดงให้เห็นถึงระบบนะครับผมของกองทัพเวเนซุเอลาซึ่งรวมไปถึงนะครับ Inner Circle ของระบอบมาดูโรว่าความมั่นคงเนี่ยนะครับผมแทบจะไม่มีอะไรเหลือเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเรื่องราวของพลตรีคาเวียร์มาคาโนทาบาต้าเนี่ยจะเป็นบทเรียนที่สำคัญในโลกการเมืองระหว่างประเทศเลยว่าความซื่อสัตย์ที่สร้างขึ้นจากผลประโยชน์เนี่ยนะครับผมเมื่อผลประโยชน์หายไปความซื่อสัตย์ก็มักจะหายตามไปด้วยหรือถ้าอีกฝั่งให้ผลประโยชน์ที่มากกว่าความซื่อสัตย์เนี่ยก็อาจจะย้ายค่ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นได้นะครับทุกคนคิดกันว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวนี้คิดว่าทาบาต้าเนี่ยนะครับผมเป็นแพะรับบาปที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้เขาอาจจะแค่บกพร่องในหน้าที่เฉยๆหรือเขาเป็นคนที่ขายชาติจริงๆทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ